อะอะอะโสดอะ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 โสดเฮ้ออะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบเนี้ยยังโสดอยู่ในสถานะโสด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  ไปไหนก็เดินคนเดียวมันเสียวข้างหลังทุกทีมีไหมสักคนคุณพี่ที่จะมาคอยมาคอยมาคอยคุ้มกันดูหนังก็ไม่มีคู่คันหูไม่มีคนเคลียร์แล้วฉันทำไงล่ะเนี่ยก็กลัวจะเหี่ยวจะเหี่ยวจะเหี่ยวเกินการสงสัยว่าจะขึ้นคานอยู่มานานยังไม่มีใคร หากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยแล้วกันนะไว้คุยกันยามเหงามีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวันว่าแงโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นยังโสดอะอะอะโสดอะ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 โสดเฮ้ออะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบเนี้ยยังโสดอยู่ในสถานะโสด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  ได้โปรดให้เธอมาช่วยก็ฉันนั้นเป็นคนป่วยเป็นโรคขี้เหงาซะด้วยอยากมีสักคนมาช่วยอยู่ด้วยให้หายโสดเพื่อนเราว่าใครไม่ออกเพื่อนบอกไม่มีใครเอาอะฉันเลยต้องเหงาต้องเศร้าอยากให้มาเอามาเอามาเอาใจใส่สงสัยว่าจะขึ้นคานอยู่มันนานยังไม่มีใคร หากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยแล้วกันนะไว้คุยกันยามเหงามีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวันว่าแงโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นยังโสด อยากมีคนคอยดูแลเฝ้าคอย take care และเอาใจใส่อยากมีคนพาเดินห้างเที่ยวบางไรบางก็คงสุขใจมีไม้สักคนอย่างโสดจะสดไม่สดแล้วก็ไม่เป็นไรนะข้อแค่จะสดเหมือนฉันเรามารักกันเลยโอเคไหม สงสัยว่าจะขึ้นคานอยู่มันนานยังไม่มีใคร หากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยแล้วกันนะไว้คุยกันยามเหงามีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวันว่าแงโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นยังโสดอะอะอะโสดอะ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 โสดเฮ้ออะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบเนี้ยยังโสดอยู่ในสถานะโสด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  ได้โปรดให้เธอมาช่วย ก็ฉันนั้นเป็นคนป่วยเป็นโรคขี้เหงาซะด้วยอยากมีสักคนมาช่วยอยู่ด้วยให้หายโสดเพื่อนเราว่าใครไม่ออกเพื่อนบอกไม่มีใครเอาอ่ะฉันเลยต้องเหงาต้องเศร้าอยากให้มาเอา
เรากำลังจะไปรับเสื้อชูชีพนะครับ เราจะลงน้ำ ทำตามกฎกติกาเขานิดนึงนะฮะเราจะไปล่อง ล่องเรือนะฮะ
มาเอามาเอาใจใส่
เรียกว่าล่องแก่งนะครับ เป็นเรือยางครับ
อะอะอะโสดอะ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 โสดเฮ้ยอะอะอะโสดอะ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 โสดน่ารักแบบเนี้ยยังโสดอยู่ในสถานะโสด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 โส
นะครับ นี่คือพี่เอกนะครับ นะครับพี่เอกครับ นี่พี่พี่เลิศพิสิทธิ์นะครับ พี่ตี้นะครับพี่ตี้พี่ตี้โอ้โห
ด
จันฝน โอเคนะครับพี่จันฝน นะนะนะแต่งตัวยังไงครับเนี่ยให้ถูกกด
เฮ้ยอย่าสิ
หลักหรือเปล่านะครับเนี่ย หัวหน้ากุ้งนะครับ อันนี้พี่โอครับ พี่โอครับ
บ๊ายบาย
พี่นิรุตครับ
สู้ครับสู้
นี่ครับ พี่บุญช่วยครับ
ครับ โอเคครับ
สวัสดีนะครับ
ครับผม
แล้วพี่แล้วครับชื่ออะไรครับ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ พี่ง้อครับพี่ง้อ ต้องทำใจหน่อยนะฮะต้องอัดกันหน่อย น้องพีครับ ครับอันนี้พี่เต้ยครับ ยังไม่ได้ใส่ไงเดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอก่อนพี่ตู่ครับ หัวหน้าตู่แล้วพี่แมวยังไม่ได้เข้ากล้องเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โหน้องหนุ่มครับโอ้สุดหล่อผู้คุมเราเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาเสื้อก่อนนะครับ เขาต้องให้ลงทีละคนหรือเปล่า โอ้ใครนะใครนะ อ๋อเอกกี้มาออดออนแอกเลยเหรอ ทำไม สูงเกิน เอออยู่นี่ โอ้อยู่ข้างล่างถ่ายข้างล่างแล้ว โอ้ค่อนข้างที่จะสูงมากครับ เออ ก็เดี๋ยวก่อนดิ นี่นะครับกำลังขึ้นไปครับสูงมากเลย ประมาณสาม สามสิบฟุตได้นะครับ อ้าวใครจะลงไปก่อน ไปแล้ว อ่ะพี่ช่วยไปแล้ว โอ้ ปั้ม สุดยอดเลย พี่กุ้งไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เออปั้ม พี่แมวไปแล้วครับ ไปแล้วพี่แมวไปเร็ว เลิศพี่สุดเอ้ยเลิศพี่สิทธิ์ <laughs>
ยสักวัน เหงา บ่มีวันหยุด อยากให้ใครฉุด
ไงเย็นมาก
ออกจากความเหงา
ฮัลโหล
อยากมีภัยมาช่วยแบ่งเบา ให้เหงาลาออกจากใจเรา
เอา
บ่มีวันหยุด บ่เคยได้หยุด
โอเคเดี๋ยวถ่ายให้
พักเล
บางบางเอาเต้ยไปเลย
ยสักวัน
เปิดวิดีโอไว้เลย
เปิดเนี่ยเปิดวิดีโอไปละ
ต่อกันไปเลยเราอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาถีบกันไม่เป็นไร
มีวัน
ถ้าต่อไปไม่ถีบดิ
หยุด
นั่งเอาขาขาต่อขากันไปอะ
อยากให้ใครฉุดออกจากความ
เอา
เหงา
จะพิเรนแล้วไง
อยากมีภัยมาช่วยแบ่งเบา ให้เหงาลา จากใจเรา อยากมีภัย